One two three เอ
เอ ทีเอส
ที แอล เอสสวัสดีครับพวกเรา
Atlas
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมาชมโชว์ครับผม ก็วันนี้เราได้ร่วมชมโชว์ของ Greyhound นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นคอลเลคชันหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่ามีความแบบเป็นสีที่ผมชอบแล้วกันสีดำสีขาวสีเทา
ใส่ได้จริงใส่ได้จริง
ใช่
ว่าเราน่าจะได้ใส่ได้บ่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าไปเที่ยว
อืม ใช่ใช่
ปีเราก็มาเนาะ
ใช่มาทุกปีครับใช่ จริงๆอยากเดินมากครับแต่ว่าปีนี้คือคิวเราแบบค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง
เป็นต้น
เราก็ชอบใส่แฟชั่นอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละทีออกมาก็คือแบบแฟชั่น
อ่าใช่ครับก็อย่างเพลงนี้ของเราเสื้อผ้าหน้าผมเรานี่ยังเป็นครับ
อ่า
<laughs>
แล้วสอดแทรก
เราสอดแทรกลงไปนิดนึงใช่แฟชั่นมากับ ATLAS อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ละคนชอบแบบสายแบบไหนบางคนชอบแบบสตรีทบางคนชอบสายแบบว่าสายฝอสายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆก็แล้วแต่ช่วงครับอะไรอย่างอย่างผมเป็นตัวแล้วกันอ่ะผมจะชอบใส่พวกกางเกงขาม้าครับเสื้อเสื้อรัดรูปเป็นแบบว่าเป็นเป็นหนุ่มฝรั่งแบบยุคแบบแปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะชอบแบบสไตล์ minimal minimal หน่อยครับผมใช่เบาๆ
มีช่วงหนึ่งผมชอบใส่เอี๊ยม
จริงว่า
น่ารักดีใช่ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ววันนี้ก็อาจจะใส่แบบ Greyhound original ทุกตัว
เปลี่ยนประมาณนั้นประมาณนั้น
ของผมแล้วผมชอบใส่นี่
โปโล
ชอบเออชอบโปโลชอบใส่โปโลชอบใส่เสื้อพี่ปกใช่รู้สึกว่า
มีภูมิฐานขึ้น
เออโตแล้วแหละใช่แล้วก็ อ่ะก็
มึงให้มันร้อนเนาะ
มึงให้มันร้อนครับนิดนึงใช่ดีนะวันนี้ใส่เสื้อกล้ามมาข้างในเออ
พี่จุ๊บเนี่ยชอบชอบโชว์อยู่แล้ว
ใช่ครับผม อ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าชอบโชว์วันนี้ครับชอบโชว์วันนี้อยู่แล้ว
ชอบโชว์วันนี้
ชอบโชว์วันนี้อยู่แล้วครับผมใช่
ผมชอบสายเรียบๆครับผมสายเรียบเรียบเรียบ
ครับผมชอบแบบ feel กีฬากีฬาครับใช่
ก็จริงๆแล้วแต่ช่วง
เออ
แต่ก่อนก็จะแต่งตัวเป็นลูกโป่งครับผม
อ่าเสื้อใหญ่ๆหน่อย
พองๆหน่อยเป็นลูกโป่งอะไรอย่างงี้แต่ว่าช่วงนี้ก็จะชอบแบบว่าใส่แบบว่าพอดีตัวแล้วก็แบบมินิมอลขึ้นขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วง
วันนี้แต่ละคนเคยเปลี่ยนลุคมาสำหรับแฟชั่นหรือว่ามีอะไรกัน
ดูเปลี่ยนแล้วครับ
ใครเปลี่ยนลุคครับ
เราโตเราโตขึ้นมากกว่าครับ
อาจจะเป็นในส่วนของมือหมอ
ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
โตขึ้น
อันนี้ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่เพราะว่าเร็วๆนี้วงเราจะครบรอบสี่ปีแล้วไงครับทุกคน
แต่ผม
ตัด
แทไงแทไง แทแทตัดผม
กีฬาคือกีฬาคือตัดผมไม่ใช่อะไรคือคือให้มันร้อนครับก็เลยตัดผมนิดนึง
อ๋อแค่นั้น
อ่าใช่ใช่ครับประมาณนั้น
แต่ว่าล่าสุด ประกาศออกมางานแฟนมีต
เฮ้ย
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่เลยครับผม
วันที่ห้าธันวานะผมก็อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันจริงๆเป็นอีกงานสำคัญให้เดี๋ยวเขาประกาศ
ใช่ใช่ไง
เรียกว่า
เออแล้วเขายิ้มอะไรอ่ะ
วาระแห่ง
ดีใจตื้นตันใจ
เออ ก็เป็นวาระแห่งชาติเลยแล้วกันครับสี่ปีแล้วทีจะไม่มีคุณได้ไงเออคอนเสิร์ตครั้งแรกยังไม่มีไปแล้วเลย เออ
ปีนี้ต้องมาแล้ว
โอ้ปีนี้ต้องมาแล้วต้องมาให้ได้แล้ว
เตะเตะของแฟนๆมา
โอ้โห
คือเรียกว่ารอบนี้เนี่ยเราได้คุยกับประธานค่ายเลยเรียกว่าประชุมกันหลายรอบ
อ่า
ไม่อยากมีกิจกรรม
งานเนี่ยเราอยากกิจกรรมอยากมีอะไรในงานบ้างอะไรเงี้ยเรียกว่าเราช่วยกันคิดแล้ว
ไม่แล้วจริงๆนี่
ใช่
คือเรียกว่าอยาก interact กับแฟนคลับใกล้ใกล้ชิดที่สุดครับผม
เออ
แล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาได้ปะ
อ่า
แบบในเชิงแบบ fan meet ได้เจอ
ใหญ่บึ้มเลยแหละ
ใช่ใช่
แล้วค่ะ
ผมบอกเลยว่าอิ่มแน่นอนครับ อิ่มแน่นอน
อาหารเยอะ อาหารเยอะ
อาหารเยอะอาหารเยอะ
ข้าว
เขาจบสีมาเลย
อาจจะมีก็ได้นะอาจจะมีก็อะไร
อาจจะไม่แน่อะไรก็คือได้
ไม่แน่
เรียกว่าอ่าหนึ่งเลยนะครับผมรู้สึกว่าต้องเตรียมเสียงให้พร้อม
อ่า
สองเตรียมท้องให้พร้อม
ใช่
แล้วก็เตรียมร่างกายเพราะว่าคุณเนี่ยต้องใช้ร่างกาย
เออ
พอละพอแค่นี้พอ
เตรียมงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ประมาณ
ก็วันนี้ตั้งเวทีแล้ว
ตั้งเวทีแล้วตอนนี้จริงๆเราเราวางแผนกันมาสักพักแล้วครับ
ไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบใช่แต่ก็อยากให้ทุกคนได้มากันครับ รู้สึกว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบพวกเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงแบบพี่ๆเบื้องหลังทุกคนเลยครับตั้งใจทำมากๆเลยครับทำไมขำอะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
รู้เรื่องด้วยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะล่าสุดมีใครไปไปน้อง
อาเฟซออฟไหน
ไม่รอบ
นะครับไปของเก่งครับผมของพี่ของพี่เก่ง
บอกว่าเราเป็นแดนนักเต้นนักโก้
เออ
เก่งชอบนักนะ
นักรักใช่ผมอยากจะรักให้เท่าพี่เขาบ้าง
เออ
พี่เขารักคู่เขาเก่งเหลือเกิน
เออ
ผมดูแล้วผมไม่มีทางไปแทรกน้ำปิงได้เลย
เออเราต้องเริ่มจากหาคู่ก่อน
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ๋อ
ขอเป็นอย่างนี้แหละดีละ
เรียกว่าคือฮาอยู่นะตอนนั้น
ฮานะ
ก็เป็นรายการครับผมที่ให้ทุกคนได้แบบขำๆกันใช่ครับ
แล้วเขาช้าเลย
หรอครับ
ได้เลย
เขาเหมือนเขาบอกว่าเหมือนไม่ได้ใส่ เอ ไอ เลยครับผม เหมือนแบบเป็นหน้าไนท์เลยใช่มันคล้ายๆกัน
คล้ายคล้ายคล้าย
ครับ ไปไหน
ไปไหน
ไม่ไปไหนมาภูมิ
ไปไหนไปไหนไปไหน
พี่ไปไหนมา
ไปไหนมา อยู่กับพี่นะไม่ได้ไปไหนนะ
ไปไหนมา
ไม่ไปไหนเลยเหรอ
เจอครับไปไหนมาเจอข้างนอกครับเจอที่ไหนครับ
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย
เร็วๆ พี่ไงก็เลยอยากรู้ว่า
อ๋อ
ไปไหนมาบ้าง
ก็
ช่วงทำงาน
ใช่ช่วงทำงานช่วงทำงานอยู่เร็วๆนี้นะครับก็จะมีปล่อยเพลงใหม่ออกมานะครับอยากให้ติดตามกันแต่ว่าเป็นเพลงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผม
ใช่ ใช่
เนี่ยเห็นเห็นเรา spoil ในงานเฟสบอกว่าจะมีเพลงใหม่ยังไงยังไงครับขอแบบ spoil
ค่อนข้างน่าสนใจคิดว่าพอเปิดมาทุกคนน่าจะเฮ้ย
เฮ้ยเลยต้องเฮ้ยเลย
ว่ารอบนี้คาดไม่ถึงจริงๆ
ใช่
ค่อนข้างแปลกใหม่
ใช่
เอาจริงเหรอวะ
เออ
ค่อนค่อนข้างเผ็ด
เออ
แซ่บเลย
ค่อนข้างแซ่บ
เนี่ยโชว์ไหมแปลกไหมเพลงนี้
เออ
ในความแซ่บนี้
เพลงนี้จะแหวกไหม
ในความแซ่บนี้อาจจะเป็นอาจจะยัง
อาจจะยังเอออาจจะยัง
แซ่บซีด
แซ่บซีด
เพลงนี้มันจะเป็นแนวไหนจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เพลงแซ่บครับ
คือบอกเลยว่า
เพลงนี้แซ่บซีดครับ
ความแบบความตื่นเต้นตอนปล่อยมังคุดมาเท่าไหร่อ่ะอันนี้ไม่ต่างกันน่าจะมากกว่าด้วย
อันนี้เป็นมังคุดอันนี้คืออะไรคะ
ไม่บอกไม่บอก
คือแซ่บครับพริกพริก
พริกพริก
พลิกเลยต้องมา
เพลงแซ่บครับ
ผมผมก็แซ่บเหมือนกันคนก็แซ่บ
เออ
ก็แซ่บผมก็แซ่บ
เดี๋ยวนี้เป็นแนวเราแต่ว่าต้องแซ่บกันได้แล้ว
อ่าใช่ครับโตแล้ว
อันนี้เต้นมาเต้นบ้างไหม
ถ้าเต้นเหรอครับ
น่าจะยังไม่ได้ซ้อม
ยังไม่เยอะทราบเหมือนกัน
อาจจะยังไม่รู้
ไม่ใช่ยังไม่แซ่บยังไม่ซ้อม
อ่านแล้วอ่านแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เข้าห้องซ้อม
ใกล้แล้ว
แล้วใกล้จะปล่อยหรือยังคะใกล้ปล่อย
ก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
เอ๊ะใกล้แล้วแต่ยังไม่เข้าห้องซ้อม
ฉันจะได้อะไรจากพวกเราวันนี้
แซ่บครับแซ่บ
ได้ความตื่นเต้นไง
ด้วยความแซ่บครับแซ่บแซ่บ
อ่ะช็อตเลย
แซ่บ
ก็นะครับผมสี่ปีนะครับผมสี่ปีนะครับมาเจอกันได้นะครับ
ใช่
วันที่ห้าธันวานะครับโนคิวกันไปนะครับอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆแล้วก็ถ้าไม่มาก็พลาดบอกเลย
โอเค
อ๋อเรียกว่าเรียกว่าเหมือนได้เรียกอะไรดูแลน้องอีกคนนึงครับผมเอน่ารักมากๆเพราะว่าก็น้องก็มาชวนเล่นบีบีด้วยกันก็มาหาได้ผมก็รู้สึกเกรงใจก็เลยเฮ้ยออกมาเล่นกับน้องดีกว่าคือแบบลองเล่นไปเล่นมากับน้องก็สนุกดีครับ
เราอยากรู้เขาอยู่แล้วเนอะเรา
ใช่
เราอยากดูแลเอง
ใช่ก็เลยดีใจมากๆเลยเรื่องของว่าเออชวนพี่มาผมเล่นด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยว่าคิดถึงน้องอยากจะเล่น
จริงอยาก
อะไรนะครับ
เขาบอกเป็นเกสนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เขามีเก๊กันด้วยเหรอ
ถ้ามีได้ก็
อ๋อมีได้
มีบัสมาได้หมดเลยครับผม
แต่ที่จะบอกเกส
เอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เริ่มสิตั้งแต่ตอนนี้กันค่ะ
อ่า ก็ใครมีมีมีคิวว่างแล้วกัน ใครมีคิวว่างก็ติดต่อมาได้นะครับ
ใครว่าเอาหมด
เออหมดเลย
ที่ตอบมา เขา
แปลกๆที่ติดต่อเรา
ใช่
ใช่
ใช่เขาอยากมาเขาอยาก
ใช่
ติดต่อ
ติดต่อเอโอได้เลย ใช่
ของคนกับคน
กันละใช่ คือถ้าถ้าใครคิดว่ารับความแปลกของพวกเราได้ก็ติดต่อมาได้เลยครับ
เป็นใหม่อยู่
ใช่ถูกต้องครับ
เห็นที่มีคนทำ challenge challenge ไม่ใช่ challenge กับแบมแบมแล้ว ก็มีกับทุกคนใช่ไหม
โอ้ย มีครับมีครับมี มีครับ เดี๋ยวรอรอดูได้เลย มีครับมีมี เราจะได้ให้คนได้ติดตามตื่นเต้นไง
เออ
มีครับ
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 มีครับ มีครับ
เราสามารถฟ้องสคบได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
แจ้งตำรวจก็ได้
ถ้ามีขอฟ้องคืน เราเล่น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 
เรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเนาะ
ครับผมอยากให้รอดูครับรอดูครับ
เรา
เจอกันได้นะคะตรงนี้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเออ fan meet ครั้งนี้ของเรานะครับผมวันที่ห้าธันวาคมครบรอบสี่ปีอยากให้ทุกคนได้มาเจอกันจริงๆเลยครับผมใครว่างก็มาเจอกันนะครับ
Yes sir.
งั้นไป